โอ้
โอ้ดวงดาว
ค้าง ค้างค้าง
ดวงดาวเต็มห้องเลย
มีสีเขียวสีแดงสีฟ้าสีต่างๆด้วยเหรอป๊า แต่มีสีครีมด้วย พี่จัน
ดวงดาวเต็มห้องเลย นี่
ขี้แตก
หมุนตืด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 เท่มากเลย โอ้โห ดูดิ นี่ครับ นี่ โอ้โห ขยับไปดิ โอ้ เท่มากเลย สวยสวยสวย หมุนหมุนค่อยๆหมุนใช่ไหมโอ้โห ดูดิ เต็มหมดเต็มห้องเลย โอ้ ปรับได้ด้วยปึ๊บค่อยๆหมุนปึ๊บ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 โอ้
ยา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 ปัดที่แตก เอาอะไรอะไรโอ้พมพม